โอ้ อะไรครับเนี่ย กระดูกคนงั้นหรือ โอ้โห ข้างหลัง มีกระพากระดูกทุกคนก็เป็นกระดูกมนุษย์นะครับ ก็ถ้าเกิดบางส่วนหักไหมข้อเข่าเสื่อม ก็เป็นได้หลายปัจจัยใช่ไหมหลายอย่างเลยโอ้โหเต็มหมดเลยนะ ก็ถ้ากระดูกหักขึ้นมานี่ก็สำหรับในชีวิตจริงก็ต้องเสียค่ารักษาใช่ไหมแต่ไม่ใช่กับเกมนี้ที่ผมจะมานำเสนอวันนี้ครับ ว้าวนี่ไงเกมนี้จะทำให้คุณ broken bone หรือการหักกระดูกทุกคนก็จะมีก็ผมอยู่ในหน้าเกมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่า โอ้โหไม่ธรรมดาดิอย่างนี้ ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวเราไปเริ่ม เริ่มไงวะไม่ไอ้นี่ไงก็ไอ้ transaction อ๋อ game pass ผมไม่มีเงินนะวันนี้ ไม่อัปเกรดด้วย break level มี break ด้วยโอเค ผมค่อยซื้อกัน เดี๋ยวเรามาดู gameplay คร่าวๆก่อนทุกคนมา อ่ะ play เลยครับ ผมเปิดเสียงเกมไว้นะหรือเปล่าวะ น่าจะแหละ น่าจะเปิดไว้แหละ ก็เป็นแถวแบบบนเขาไงเทือกเขาเอเวอเรสต์ ก็อย่างแรกเลยคน gameplay ก็คือ เห็นก็คือที่สูงๆเนี่ยไม่ได้ไว้แบบกระโดดเล่นทุกคนคือเอาไว้สำหรับการกระโดดเพื่อหักกระดูกนะครับ เพื่อเอาเงินนั่นแหละ ซึ่งไม่มีใครซาดิสที่จะมาทำอะไรอย่างนี้นะบนโลกเนี่ย คงไม่มีใครอยากทำมาต้องหักกระดูกเล่นๆเนี่ยแล้วก็แลกกับเงินอ่ะ เดี๋ยวว่าคุณจะซื้อประกันมานะแต่ประกันไม่คุ้มผมไม่คุ้มประกันแบบคุณตายนี่ไง เอาหัวลง การเอาหัวลงหรือการแบบ ให้มันวิ่งเลยอะแบบวิ่งแบบปีดมันคือติดติดติดมันคือแบบให้ชีพจรอ่ะนี่ไงเห็นไหม สามารถทำให้หัว มีแบบ วิ่งไงประมาณนั้นไม่ใช่วิ่งดิมันหักดิหัวหักหัวหักคือเจ็บสุดทุกคนประมาณนั้นถ้าในชีวิตจริงคือหัวหักก็คือตายไม่มีอะไรทั้งนั้นมันก็คือตายแล้วแหละ ก็เดี๋ยวผมจะเก็บเงินสัก400,000ใช่ไหมผมอัพหลายขั้นแล้วจะไปขั้นเดี๋ยวลองไปขั้นที่4หรือขั้นที่5ดิก็ขอหัว หัวสิอยากได้หัว headshot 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 โอ้หัวลง ไม่หัวเฉย เป็ด โอ้ย เอ้ย ไถกับพื้นยอด โอ้โหท่าโยคะถ่ายเก็บไว้เลย แหมท่าสุดยอดจริงๆครับ play again ครับผม แล้วผมคิดว่า ตอนนี้183,000แล้วเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเงินสัก400,000ถ้าแล้วมันจะอีกรอบครับ แล้วก็ตอนนี้500,000เลยทุกคนเหมือนจะไปซื้อไอสถานที่โดดใหม่ได้เนาะ นี่ไง500,000จัดไปครับ แล้วก็มีการ control ก็คือใช้ ปุ่ม W W ก็คือจะกดเพื่อไปข้างหน้า จะมีแบบอันนี้ด้วยก็คือเป็น spacebar มั้งให้แบบมันสูงขึ้นเอาประมาณนั้นไหมไปเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ อ๋อนี่ไงไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อไปกันได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เรายังไปกันได้อยู่ เรายังไปกันได้อยู่เรายังไปกันได้อยู่ หักไป4 52ท่อน คือว่าถ้าหักขนาดเนี้ยผมว่านะคุณน่าจะไม่มีชีวิตรอดละหักตั้ง52 53 59เท่าไหร่วะเมื่อกี้ช่างมันเถอะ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 เร็วต้องเร็วนี้ เร็วกว่านี้100 โลเลย100 โล100 โล100 โล โอ้ยชนต้นไม้ไม่น่าเลย เพราะว่าถ้าไม่ชนต้นไม้ผมน่าจะลงน้ำไปแล้วอะโห19,000เลย โอเคถือว่ากด W กับ Space Bar ถือว่ามันเข้ากันทุกคนผมลองกด นี่ ต้องเด้งอันนี้ก่อนเสมอข้ามนี้ไป และปล่อยมันหมุนตัวไปเลย อยู่ที่โชคชะตาแล้วอุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่โอเคติดหน้ามืดถือว่าดีมากทุกคน เพราะการติดหน้ามืดถือว่าดีมากอุ้ย24,000ถือว่าใช้ได้ทุกคน W บวกกับ Space Bar นะครับลองไปใช้ทุกคนแผนนี้ ซาดิสมาก <coughs> โหมันแรงจริงๆมาอีกสไตล์อีกสไตล์อีกสไตล์ทุกคน เอ้ยนี่ไงผมขึ้นทางน้ำแข็งดีกว่ามันไม่ให้ผมไปได้นะ ไปลองโอ้โห สวยจริงๆด้วยเอเวอเรสต์ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อมีให้เพิ่มความเร็วผมขอไม่เพิ่มแล้วกันนะผมอยากเล่นแบบเพียวๆอ่ะ อ๋อมันมีเรือคันได้อย่าไปโดนไอ้ตรงคันพวกนั้นโอเคเข้าใจ เพราะว่าเกมพวกนี้มันงกไงแม่ไม่ให้เราไป ชิ อยากจะร้องไห้จริง ตรงนี้แหละอุ้ยพึ่งดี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 แผงกูจะแตกพวกคุณนี่แหละ ไปได้กันต่อไปได้กันต่อ ความเร็วเพิ่มขึ้นเลยความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆความเร็วเพิ่มขึ้นความเร็วเพิ่มขึ้นความเร็วเพิ่มขึ้นลงต้องลงมันจะลงน้ำไหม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  ลงน้ำไม่ ลงไม่ลงน้ำโอเคไม่ลงน้ำไปทุกคน โอ้ได้เท่าไหร่เอ่ย14,000โอ้ถือว่าเยอะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปในการเล่น อะไรนะไม่ใช่เลยนะ Broken Bone ทุกคนก็เป็นเกม ซาดิสนะครับเพลงการหักกระดูกนะครับก็ ขอให้ทุกคนถ้าอย่าไปทำจริงเพราะมันคงไม่ค่อยทำจริงหรอกเพราะว่ามันรู้สึกเจ็บปวดนะครับก็เล่นในเกมนะครับโอเคครับก็ นี่ก็ใกล้ปีใหม่นะครับขอทุกคนมีความสุขในปีใหม่กับหาครอบครัวนะครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายระวังเป็นโควิดระวังครับเพราะตอนนี้โควิด -19 ระบาดในไทยเยอะมากๆครับครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย